สวัสดีค่ะแพนเค้กค่ะ และตอนนี้นะคะแพนก็อยู่ที่ KT Optic นะคะ สาขาเมกะบางนาค่ะ หรือว่าที่เรารู้จักกันในชื่อภาษาไทยนะคะ ก็คือกรุงไทยการแว่นค่ะแพนเชื่อว่าหลาย ๆ คนคงทราบกันดีนะคะ ว่าที่นี่เนี่ยมีกันมาอย่างยาวนานกว่า 50 ปีเลยทีเดียวค่ะ แต่ก็ยังคงไม่หยุดในการพัฒนาเพิ่มเติมสิ่งใหม่ ๆ นะคะ มีอะไรมาให้เราได้ตื่นตาตื่นใจกันอยู่ตลอดเวลาเลยค่ะ รวมถึงวันนี้ด้วยเช่นกันนะคะเขามีของสุดพิเศษมาให้เราได้ว้าวอีกแล้วค่ะ มีแว่นที่เป็นรุ่นแบบ Limited Edition ของ Dior ค่ะ ในรุ่น MISSDIOR นะคะ Swarovski Edition ค่ะ ของ Fall Winter 2022 ค่ะ โอ้โห แค่ฟังก็ตื่นเต้นแล้วค่ะ จะสวยขนาดไหน เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในพร้อม ๆ กันเลยค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณแพนเค้กครับ
ตอนนี้แพนก็อยู่กับคุณอาชีนะคะ ขออนุญาตเรียกพี่อาชีนะคะ
ครับผม
ผู้จัดการร้านนะคะ อยากได้ข้อมูลเก๋ๆต้องมาถามคนนี้เลยค่ะ นี่คือตั้งแต่เดินเข้ามาตื่นตาตื่นใจมาก เพราะว่าสไตล์การตกแต่งคือดูไม่เหมือนร้านแว่นอื่น ๆ หรือเป็นภาพเดิมที่เราเคยเห็น
ใช่ครับ
ค่ะ
ทาง KT OPTIC ของเรานะครับตั้งใจที่จะตกแต่งร้านเนี่ยให้เหมือนกับห้องนั่งเล่นครับโดยนำของสะสมเนี่ยจากทั่วทุกมุมโลกเลยเข้ามาไว้ด้วยกันเพื่อให้ลูกค้าได้ลองได้ชมในรูปแบบที่เป็นกันเองอบอุ่นสบายๆครับซึ่งที่สำคัญไปกว่านั้นก็คือทาง
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
KT OPTIC ของเราเนี่ยมีแว่นตาแบรนด์เนมชั้นนำระดับโลกจากแฟชั่นเฮาส์ทั่วโลกเลยไม่ว่าจะเป็นคอลเลกชันใหม่ล่าสุดหรือรุ่นที่เป็น
ค่ะ
Limited Edition หายากเนี่ยก็มีวางจำหน่ายที่นี่ด้วย
ค่ะ
เรียกได้ว่าตอบโจทย์ความต้องการของลูกค้าสายแฟชั่นกันเลยทีเดียวครับ
แค่ฟังก็หูผึ่งเลยค่ะ ไม่ใช่แค่ว้าวในเรื่องของมีแว่นเก๋ๆแล้วเนาะมาเห็นดีไซน์ของในร้านสไตล์ต่างๆ คือรู้สึกว่าแบบมันดูเก๋มากๆค่ะ แต่เมื่อกี้เนี่ยพี่อาชีแอบเกริ่นมาให้นิดนึงแล้วว่ามีแว่นที่เป็นรุ่นแบบ limited edition เยอะแยะมากมาย รวมถึงของ Dior ด้วย
ใช่ครับ ใช่ครับ
โชว์หน่อยได้ไหมคะ เป็นยังไงบ้าง
คุณแพนเค้กอยากชมแล้วใช่ไหมครับ
มากค่ะ
เดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านนี้เลยครับ
ได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
นี่เลยครับคุณแพนเค้กแว่นตา Dior รุ่น Limited Edition นะครับ
ค่ะ
รุ่นนี้ชื่อว่า Miss Dior นะครับ Swarovski Edition จาก Collection Fall Winter 2022 ครับ
หูยสวยมากค่ะ แล้วความพิเศษของเขาตรงนี้คือขอลองนิดนึงได้ไหมคะ
ขออนุญาตหยิบให้ชมใกล้ๆเลยครับ
จะไม่ขอชมอย่างเดียวจะขอลองนะคะพี่อาชิ
ได้ครับความพิเศษของรุ่นนี้นะครับเป็นแฟชั่นชั้นสูงนะครับสไตล์
ได้ค่ะ
Butterfly ได้รับแรงบันดาลใจมาจากแฟชั่นยุค 50 นะครับซึ่งถือว่าเป็นยุครุ่งเรืองของคริสเตียนดิออร์สมัยนั้นเลยก็ว่าได้นำกลับมาทำใหม่ให้ทันสมัยด้วยแล้วก็เป็นแฟชั่นด้วยตัวนี้เนี่ยเส้นสายจะเป็นตัวโลหะนะครับประดับด้วยคริสตัลนะครับหลากหลายรูปแบบจาก Swarovski
ค่ะ อ่า ค่ะ อืม อืม
สังเกตไหมครับว่าดีไซน์จะผสมผสานความสง่างามและความประณีตไว้ด้วยกันอย่างลงตัวรูปแบบกรอบจะทำให้ดูมีมิติมากยิ่งขึ้นหรูหราและ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
high-end ครับ
ค่ะ
ตัวนี้เนี่ยทำด้วยงาน handcraft นะครับ ซึ่งมีความประณีตและละเอียด 100% เลย บ่งบอกถึงไลฟ์สไตล์พรีเมียมของผู้สวมใส่เลยก็ว่าได้
พี่อาชีบิวมากค่ะ คือแต่เราเห็นเลยจากแบบเขาเรียกว่าดีไซน์นะคะแล้วก็การวางเม็ด
ใช่ครับ
Swarovski เนี่ยค่ะ เพชรแต่ละเม็ดเนี่ยสวยมากค่ะ คือดูเก๋มากๆ
ตัวนี้เนี่ยถือว่าตอบโจทย์ความต้องการของผู้หญิงหลาย ๆ ท่านเลยก็ว่าได้ครับ
พอเลยค่ะพี่อาชีรับเลยค่ะแล้วที่นี่เนี่ยทราบมาว่าก็มีวัดค่าสายตาด้วยใช่ไหมคะ
ยินดีเลยครับ ใช่ครับ จริง ๆ ทาง KT Optic ของเรานะครับ มีกระบวนการการตรวจวัดสายตาด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยครับรวมถึงความละเอียดและแม่นยำครับ
ค่ะ
ด้วยนวัตกรรม K-TAG 15 ขั้นตอน ครบจบในที่เดียวเลยก็ว่าได้นะครับ และที่สำคัญยังมี Optician ผู้เชี่ยวชาญนะครับ
ค่ะ
พร้อมให้บริการอยู่เสมอครับ
มาถึงนี้ทั้งทีนะคะ มีบริการครบขนาดนี้ไม่พลาดแน่นอนค่ะงั้นจัดเลยนะคะ
ครับเดี๋ยวเรียนเชิญทางด้านนี้นะครับ
ขอบคุณค่ะ สวยจริงๆค่ะ นี่คือเราต้องมีการปรับ
ใช่ครับตัวนี้จะเรียกว่าเป็นการปรับแต่งทรงแว่นนะครับ
ให้เข้าใช่ไหมคะ ค่ะ
ดัดแป้นจมูกครับ ซึ่งจะต้องใช้เครื่องมือแล้วก็เทคนิคความชำนาญค่อนข้างสูงเพราะว่าไม่อย่างนั้นอาจจะเกิดความสูญเสียกับตัวแว่นได้นะครับ
ค่ะ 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 โอ้โหรายละเอียดเยอะมากจริงๆค่ะคุณผู้ชมทราบไหมคะว่าการปรับแต่งแว่นให้เข้ากับรูปหน้าของเราเนี่ยเป็นสิ่งที่จำเป็นและก็สำคัญมากๆค่ะหนึ่งเลยนะคะเพื่อความสวมใส่ที่สบายค่ะและก็สองคือเวลาที่เราใส่แล้วเนี่ยไม่ต้องคอยพะวงคอยจับเนาะหรือว่ามันจะหล่นมาไม่ได้เกาะอยู่ที่ใบหน้าของเราแบบพอดีไซส์ของเราเป๊ะๆนะคะซึ่งที่นี่เนี่ยก็มีบริการในการปรับแต่งให้เข้ากับรูปหน้าของเราด้วยและอีกอย่างหนึ่งก็คือว่ามีบริการฟรีในการที่จะปรับแต่งด้วยอันนี้คือยังไงคะ
จริงๆ แล้วทาง KT OPTIC ของเราเนี่ยมีบริการในเรื่องของการปรับแต่งทรงนะครับแล้วก็ช่วยเหลือลูกค้าในการสวมใส่แว่นไม่ว่าจะเป็นแว่นหลวมแว่นครับไม่กระชับหรือว่าบีบศีรษะจนเกินไป
ค่ะ
ไม่ใช่แค่ลูกค้าของทาง KT OPTIC เท่านั้นนะครับ ใครมีปัญหาเนี่ยสามารถเข้ามารับบริการได้เลยครับ ฟรีไม่มีค่าใช้จ่าย
แล้วบริการหลังการขาย service ที่นี่เนี่ยนอกจากปรับแต่งตัวนี้แล้วอย่างอื่นมีอะไรอีกบ้างคะ
ก็จะมีในส่วนของการล้างนะครับ ขจัดคราบแบคทีเรียนะครับขจัดคราบฝัง้แน่นนะครับ
ค่ะ โอ
ด้วยเครื่องอัลตราโซนิก
ค่ะ
และยังสามารถปรับแต่งทรงแว่นให้เข้ากับรูปหน้า เพราะว่าเวลาเราซื้อแว่นไปอะครับหลังจากเกิดการใช้งานเนี่ย
อืม ค่ะ
เราไปสวมใส่แว่นเนี่ยยังไงเนี่ยแว่นก็จะไม่เหมือนเดิมนะครับ
ค่ะ
ขันน็อตสกรูนะครับ เปลี่ยนแป้นจมูก แล้วก็มีการปรับ
ค่ะ
shape ตัวแว่น แล้วก็เช็ค center ด้วยครับสามารถเข้ามาได้เลย
ค่ะ คือเรียกว่าครบครันมากๆเพื่อให้คุณลูกค้าเนี่ยสามารถสวมใส่ได้อย่างมั่นใจแล้วก็สวยออกจากร้านไปเลยทีเดียวนะคะต้องมาลองดูที่นี่กัน service เขาแน่นมากจริงๆค่ะ
เรียบร้อยแล้วครับ
ขอบคุณค่ะ ถูกใจมากจริงๆค่ะพี่อาชิโอ้ยตายละ มาแล้วไม่เคยไม่ได้ของเลยค่ะ ต้องบอกเลยนะคะว่าใครที่เป็นสาวกของ Dior ห้ามพลาดเลยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยรวมหลากหลายรุ่นนะคะ ที่เก๋ๆเยอะมากๆ รวมถึงรุ่น Limited Edition ด้วยนะคะ แบบที่แพนได้ไปค่ะ ต้องมาสัมผัสความ Exclusive ที่นี่กันนะคะ ที่ KT Optic นะคะ Flagship Store ที่เมกะบางนาค่ะ วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ